วัสดีค่ะ ลุงจากเพจเหรียญโปรยทาน by Rung-O นะคะ วันนี้นะคะลุงจะมาสอนทำ หมวกคุณนายนะคะ แบบนี้ นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วก็ขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมี ริบบิ้นนะคะ เบอร์สามแบ่งครึ่ง หรือว่าจะเป็น ขนาด เนี่ยค่ะ สิบสองแบ่งเหลือแปดมิล หรือว่าเก้ามิลก็ได้นะคะ นะคะ ตัดความยาวนะคะ ยี่สิบนิ้ว สี่เส้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้น อ่า แล้วก็ นี่นะคะ ลวดที่เป็น เป็นลูกปัดแบบนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่ง แล้วก็มี โบนะคะ เหรียญบาทนะคะ กรรไกร แล้วก็ ปืนกาวนะคะ สำหรับยิง ขั้นตอนการทำก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ อันดับแรกก็คือเราจะทำเหมือน กับเวลาเราทำลูกส้มก่อน นี่นะคะ สี่เส้น แต่ว่าริบบิ้นอันนี้มันเงาเนาะ เดี๋ยวลุงจะขอเปลี่ยนเป็นริบบิ้นธรรมดาเนาะ เพื่อนๆจะได้มองชัดขึ้นนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ลุงเปลี่ยนเป็นริบบิ้นธรรมดาเนาะ จะได้มองง่ายขึ้น ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือ ขึ้นฐานสี่ก่อนค่ะ ก็คือริบบิ้นสี่เส้น ตัด ความยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ เสร็จแล้วพับครึ่ง พับครึ่งนะคะ โอเค เสร็จแล้วขึ้นฐานสี่ อย่างนี้นะคะ อ่า เส้นนี้ อย่างนี้ ล่างขึ้นบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ซ้าย ถัดมาดึงเส้นล่างขึ้นมานะคะ นี่เนาะ อันนี้เรียกว่าฐานสี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นฐานแปดนะคะ คือหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมา พาดเฉียงไป นี่นะคะ ไปอีกมุมนึง เส้นถัดมา ก็พาดเฉียงมาอย่างนี้ ค่ะ อ่า เสร็จแล้วฝั่ง ฝั่งนี้ก็ พาดเฉียงมาอย่างนี้นะคะ อ่า เส้นนี้เราก็จะพาดเฉียงขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเราจะสอดเก็บริบบิ้นด้วย อ่า สอดตรงนี้นะคะ ดึงเก็บ นี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ ทำเป็นเหมือนลูกส้มเลยนะคะ ก็คือจับสี่เส้น จับเส้นหนึ่งขึ้นมา เส้นที่สองทับ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับ เส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับ เส้นที่สาม นี่นะคะ เสร็จแล้วปล่อยเส้นในสุดนะคะ ลงมา หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาทับ อ่ะ ปล่อยลงมา หยิบขึ้นไปทับ นี่นะคะ สลับไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเลย โอเค พอหมดแล้วนะคะ เหลือสี่เส้นเนาะ ข้างล่างไม่มีแล้ว ก็ปล่อยเส้นในสุดนะคะ ลงมา เส้นถัดไป สอดนะคะ สอดรูนี้นะคะ รูนี้ อ่ะ สอดไปเลย อ่า เส้นถัดไปก็สอดตามไปค่ะ แต่ว่าออกช่องถัดไป เมื่อกี้เส้นนี้นะคะ นี่ก็สอดออกช่องถัดไป นี่ เส้นสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ สอดตามไป แต่ออกอีกช่องถัดไป โอเค นี่นะคะ เราจะได้อย่างนี้ อย่างนี้เรายังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เราจะมาสานอีกชั้นหนึ่ง เมื่อกี้เราได้หนึ่งชั้นแล้วนะคะ เรียกว่าหนึ่งชั้น อ่า ให้เราเอานิ้วชี้นะคะ อย่าเข้าไปในรูนี้เลยตรงกลาง เสร็จแล้ว จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ เราจะทำการสานนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เราจับเส้นนี้ขึ้นมา เราจะทำการสอดนะคะ ก็คือสอด บนเส้นนี้นะคะ แล้วก็มาออกช่องนี้ ก็คือสอดอย่างนี้นะคะ สอดบน แล้วก็ ขึ้นอีกช่องหนึ่ง นี่นะคะ เห็นไหม นี่ อ่ะ เส้นถัดไปหมุน เส้นถัดไปนะคะ เหมือนเดิม จับเส้นนี้ขึ้นมา สอด สอดข้ามเส้น เส้นนี้นะคะ แล้วมาออกอีกช่องหนึ่ง ก็คือลง แล้วก็ขึ้นนะคะ ขึ้นอีกช่องหนึ่ง ทำเหมือนทำสับปะรดนะคะ นี้ คือข้ามเส้นนี้ มุดลงไป มุดลงไปใต้เส้นนี้ แล้วก็ขึ้นมาข้างบน นี้นะคะ เส้นถัดไปเหมือนเดิมค่ะ สอดลงไป แล้วก็มุดขึ้นข้างบน นี้ นะคะ ทำจนครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ อ่า เส้นสุดท้าย อ่า นี่นะคะ ได้แล้ว แล้วก็ดึงให้กระชับเข้ามานิดนึง นี่นะคะ อันนี้ก็คือเหมือน เหมือนเราทำสับปะรดเลยนะคะ เนี่ย สับปะรดเราก็ทำแบบนี้ สับปะรดธรรมดา แต่แล้วเราก็ใส่เหรียญนะคะ ใส่เหรียญเข้าไป เสร็จแล้วดึงให้กระชับ ดึงขึ้น อ่า แล้วเราก็มาเก็บด้านบนนะคะ ด้านบนจริงๆมันจะเก็บได้สองแบบนะคะ เก็บเป็นเหมือนเชอรี่ก็ได้ก็คือสองเส้น แต่ว่าอันนี้เราจะเก็บเหมือนตูดส้มเนาะ ก็คือใช้สามเส้น นับไปนะคะ หยิบขึ้นมาเส้นหนึ่ง นับจากฝั่งซ้ายมือไปหนึ่ง สอง สาม สามเส้นนะคะ เสร็จแล้วก็วางข้ามไป อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ สามเส้น พาดข้ามไป สามเส้น พาดข้ามไป โอเค พอเส้นสุดท้าย พาดข้ามไปเสร็จปุ๊บ จะเหลือสามเส้นใช่ไหมคะ เส้นหลังสุดเนี่ย เราก็สอดเลยนะคะ สอดตรงนี้ สอดหน้า หน้าเส้นสุดท้ายเมื่อกี้นะคะ ก็คือช่องนี้ สอดไปเลย โอ้ย โทษที นะคะ อันนี้ก็สอดตามไปนะคะ แต่ว่าจะมาออกช่องถัดมาตรงนี้ สอดตาม นี้ นี่ก็เหมือนกันค่ะ สอดแล้วก็ออกช่องถัดไป สังเกตว่าเขาก็จะสลับวางกันพอดีเห็นไหมคะ อ่า ก็จะได้ทรงนี้ นี่ ถ้าเป็นสับปะรดก็คือเราก็จะสอดเก็บเลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ สอดไปรอบนึง สอดเก็บเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก่อนนะคะ นี่ สอดไปตามลายเขาเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ดึงนิดนึง นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ อ่า เสร็จแล้วเราจะมาทำ ปลายหมวกกัน นะคะ ก็คือขั้นตอน หยิบ เส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ อ่า คือเส้นนี้ ดึงพลิกมาหาตัวนะคะ อย่างนี้ ข้ามเส้นนี้ไปนะคะ แล้วก็สอด อ่า นับไปหนึ่ง หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็มาออกตรงนี้ ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ จะได้อย่างนี้ อ่า เส้นถัดมา ก็คือเส้นนี้ วนมาทางซ้ายนะคะ เส้นนี้ก็คือดึงมาหาตัว บิด อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ โค้งลงมา อ่ะ โค้งดึงมา แล้วก็พลิกเข้ามา อย่างนี้นะคะ แล้วก็สอด เหมือนเดิมค่ะ ดึงมา อ่ะ เดี๋ยวขยับออกมานิดนึง อ่ะ ดึงมา ดึงมาอย่างนี้นะคะ โค้งมาหลังเส้นนี้เลย แล้วก็ สอด นี่เขาจะออกทางนี้นะคะ โอเค เหมือนเดิมค่ะ ดึงมา นี่เนาะ ดึง เหมือนเดิมค่ะ อุ๊ย นี่นะคะ เส้นสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ ดึงมา เส้นสุดท้ายเราจะสอดเข้าไปในนี้นะคะ ดูนี้ ปึ๊บ ดึงขึ้นมา แล้วก็สอดไปตรงนี้เลย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะบานๆนิดนึง เสร็จแล้วถ้าริบบิ้นเส้นไหนมันพลิกนะคะ เราก็ดันกลับได้เลยอย่างนี้ นี่อันดับแรกลุงก็จะจับแบบนี้ก่อนเนาะ ก็คือบิดริบบิ้นให้ให้เป็นทรงก่อน นี่ นะคะ พอจัดทรงเสร็จแล้ว เราก็มาดึงอีกทีหนึ่งนะคะ ดึงเบาๆนะคะ ค่อยๆดึงให้ให้ให้ปลายหมวกหรือว่ากลีบตรงเนี้ย เขาซ้อนกันเข้าไปนะคะ ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องดึงแรง ค่อยๆจับ อ่า เสร็จแล้วก็ บิดอีกนิดนึง ให้เขาเป็นทรงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดเก็บก็คือสอดตามลายเลย นี่ลายเข้ามาทางนี้ เราก็สอดตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ นี่ก็เหมือนกัน โอเคค่ะ ครบแล้ว ทีนี้เราก็ตัดเลยนะคะ ตัดเก็บปลายเลย นี่ นี่เนาะ ตัดเลย นี่ค่ะ แค่ได้แบบนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็ตกแต่งได้ได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่นะคะ ของลุงก็คือลุงจะใส่ตัว หยดน้ำกับโบเนาะที่เตรียมไว้เมื่อกี้คือนี้ เขาเรียกว่าอะไรหยดน้ำหรือลูกปัด <laughs> ไม่รู้ นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราติด ติดตัวนี้ก่อน ก็ ยิงปืนกาวเข้าไปเลยนะคะนิดนึง โอ้ไม่นิดแหละ อ่ะ ติดไป ก็หมุนหมุนหมุน นี่เนาะ ติดเสร็จแล้ว เราก็ ยิงกาวนะคะใส่โบ แล้วก็ติดเข้าไปเลยนะคะ ติดเข้าไปตรงนี้เลย นี่ค่ะ ก็ได้แบบนี้ นี่นะคะ ข้างหลัง นี่ข้างหน้า ถ้าเพื่อนๆเพิ่งจะ หัดลองทำนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ริบบิ้นธรรมดาก่อนนะคะ พวกริบบิ้นเนื้อมันหรือว่า เนื้อทรายธรรมดา อันนี้ลุงใช้เป็นกากเพชรเนาะ เพราะว่าตัวกากเพชรอะเนื้อเขาจะค่อนข้างที่จะ อ่อนกว่านะคะ แต่ว่าสีเขาก็จะประมาณนี้ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ